แต่แนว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  สวัสดีครับเพื่อนๆสบายสบายสไตล์เราครับผม ได้ยินดนตรีนี้ก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรครับผมนี่เราจะมารีวิวแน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 วมาจากตลาดบูมบูมเพื่อนๆบัวลอยนั่นเองยี่สิบห้าบาทใช่เปล่าโอ้ใส่มาเป็นเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวนี้นะเขาไม่ใส่ถุงแล้วไงของคุณโบเขาเอ้ามีช้อนด้วยเหรอเออไม่เป็นไรจะได้คนละอันลองครั้งแรกป่ะโบราณนี้ใช่ป่ะเขาขายอยู่ตรงไหน
ข้างหน้า
โอ้ดูน่ากินเนาะเฮ้ยโอ้ย
เขาข้างหน้าอยู่
ดูเยอะอยู่นะเพื่อนนะเจ้าเพื่อนยากมาลองกินครับผมลองครั้งแรกฮะไปอยากนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยจัดของหวานอู้ยังอุ่นๆอยู่เลยได้จะขอเขาชิมไงจะรีวิวไม่ได้แย่งเขากินหรอกอะแน่ใจนะต่อไม่ได้แย่งโบกินอะจัดไปทานด้วยกันเพื่อนๆของหวานช่วงนี้ต้องการของหวานเหมือนน้ำตาลในเลือดต่ำเออเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตาลตกอะจิ้มหน่อยอุ้ยดูดิโอ้โหข้างล่างนี่แบบอย่างตึงอะข้าวโพดมีเผือกดูดิเราจะตักถึงข้างล่างไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยว้าวเพื่อนๆครับโอ้โหเป็นไงเพื่อนซูมบัวลอยในระยะ sniper <laughs> ไปเลยครับรออะไรไปเมื่อกี้เป็นขุนแผนอยู่เลยพออาบน้ำปุ๊บก็เป็นขุนช้างทันที <laughs> หัวเธอสวัสดีครับมาจิ้มหน่อยอุ้ยหอมน่ากินก็ดูเยอะนะเพื่อนยี่สิบห้าบาทแต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ลองดูไม่รู้ไม่รู้อืมอืมคนขาดน้ำตาลต้องการสิ่งนี้หวานหวานแต่แป้งนิ่มหืมโบสั่งเขาปกติเนี่ย
ทำไมอะ
หรือว่าเราต้องคนวะดูก่อน
คนดิ
น้ำตาลมันไม่ทั่วกันเปล่า
คนดิจ๊ะ
อืมไม่ไม่ว้าวหูแต่เครื่องเยอะมากเลยอ่ะโบอุ้ยมีเม็ดอะไรอีกอ่ะม่วงเพื่อนทานด้วยกันอืมเยอะมากอ่ะอืมเฮ้ยเฮ้ยพอคนแล้วดีขึ้นเหมือนแบบโอ้แต่คือเยอะว่ะยี่สิบห้าบาทอ่ะไม่เดี๋ยวหลังซื้อมาให้ให้ปลากินบ้างนะซองแช่ตู้เย็นไว้เวลาน้ำตาลตกก็จะได้แบบได้อืมอืมพอคนแล้วดีพอคนแล้วมีความเค็มเมื่อกี้มากินตอนแรกหวานอย่างเดียวเลยให้แปดจุดห้าเลยไปเดี๋ยวให้คุณโบชิมเถอะมาจบคลิปกันโอ้เยอะสวัสดีค่ะเอาชิมเลยเรายังอุ่นๆอยู่อืมมันก็มีความหวานๆเค็มๆ
ได้อยู่
ได้ไหม
อืม
แต่เหมือนร้านตรงกลางซอยเราจะจะดีกว่าใช่ไหม เขาเลิกขายไปแล้ว
เขาขายเป็นบางวัน
ร้านขาหมูนะ
อืม
ร้านที่ขายตรงนั้นอะเนาะ
ไม่เลิกไม่เลิกเขาไม่เลิก
อ๋อที่คล้ายๆข้างข้างร้านเจดาวใช่ไหม
อืม
อันนี้เขาออกหวานไปหน่อยปะ
หายไปไหน
อันนี้หวานไปนิดนึงแต่รสชาติเขาพอดีเนาะแต่ก็ให้ต่อให้
อืม
แปดจุดห้า นะเครื่องเยอะแล้วก็แบบดีอะตัวแป้งเขาก็ดีนะ
อืม
เนาะนิ่มดีแล้วก็เครื่องตึงเดียวนะบวกให้กี่คะแนน
แปด
ให้แปด เพื่อนๆใช่กะทิคือคือตัวหวานมันเยอะไป
ว่าจะต้องใส่กะทิมากกว่านี้หน่อย อืม
เนาะคืออยากกินเพื่อนๆก็ไปลองดูนะร้านตลาดบูมบูมนะจรัญสามเจ็ดยี่สิบห้าบาทไม่แพงเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาขายราคานี้กันหมดไหม
ใส่ไข่สามห้าไม่แพงของเขาถูก
แล้วก็ยืนกินได้เนาะเนี่ยเพราะว่าใส่ถ้วยแบบนี้กินได้เลย
อืม
อยากกินก็ลองดูครับผมตลาดบูมบูมร้านเขาอยู่ตรงไหนนะ
ทางเข้าข้างหน้าเดินอยู่ซ้ายมือ และต้นๆอ่ะ
ต้นๆข้างๆร้านอะไรปะ มีอะไรแบบสังเกตไหม
ข้างๆขายชาบูเสียบไม้ที่เด็กผู้ชายร้องตะโกนตลอดเวลา
อ๋อข้างๆร้านชาบูเสียบไม้โอเคครับประมาณนี้สบายๆสไตล์เราบ๊ายบาย